Yes, honey. Hey guys, welcome to my channel. How are you doing? สวัสดีค่ะทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหม วันนี้ก็พาทุกคนออกมาเดิน ตากแดดข้างนอกนะคะโน่นนะคะ วันนี้บรรยากาศดีค่ะทุกคน It's good weather today. Come on, honey. Come on.
Mommy! Mommy!
You take GoPro for mommy? You take the video for mommy? Huh? You have it?
Daddy.
<laughs> เหนื่อยนิดหน่อยนะคะ พาทุกคนออกมาเดิน อยู่ที่หมู่บ้านที่ตัวเองอยู่นะคะ แล้วก็ดูบรรยากาศร้อนๆ ในหน้าร้อน Let's go, baby. Where are you going? Uh-huh. Where are you going? Come on. Yes. Give me a hand. ลมมันพัดแรงนะคะ ผลมันร่วงหมดเลย ดอกเชอรี่ ผลเชอรี่ นี่ก็ดอกไม้นะคะทุกคน มองไปคล้ายๆใบกะเพรานะ แต่ไม่ใช่ กระสน แคฝรั่ง Melina, can you get down? Come on.
No, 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 no.
วันนี้ได้เอากล้อง GoPro 9 ออกมาใช้ เพราะว่า สามีบ่นว่าทำไมเธอไม่เอากล้อง GoPro ออกไปใช้ ฉันซื้อให้เธอ ทำไมเธอไปเก็บไว้ มันจะ2 ปีแล้วฉันไม่เห็นเธอใช้มันแบบเป็นทางการเลย ทำไมเธอใช้แต่กล้องโทรศัพท์ ฉันเห็นมันมัวๆ สามีก็บ่นแบบนี้นะ วันนี้ก็เลยเอา GoPro ออกมาใช้นะคะทุกคน GoPro 9 Come on. ดูวิวไปเรื่อยๆนะ Here, here.
Daddy.
You're welcome.
อากาศกำลังดีนะคะทุกคน ช่วง 10 โมงเช้า ก็จะพาเดินไปเรื่อยๆนะ กล้องตัวนี้นะคะ มันจะพักหน้าจอของมันเอง แต่ว่ามันไม่ได้ดับนะ มันยังทำงานอยู่ สามีบ่นให้เมื่อคืนนี้นะคะ เรื่องกล้อง ก็เลยไปเอามาใช้ เขาอุตส่าห์ซื้อให้นะ ก็ไม่ได้ใช้เสียที แล้วก็จะพาไปตกปลาทะเลสาบด้วยมั้ง เห็นจะต่อบัตรตกปลา ต่อบัตรตกปลาเขาให้ปีต่อปีนะคะ บัตรอนุญาตในการตกปลา แล้วก็ดูทะเลสาบ ดูที่ตกปลา นะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ทุกคนก็จะออกไปตกปลากัน ก็ไม่อยากไปตกหรอกค่ะ เพราะว่า ไปแล้วมันไม่ได้นะคะ ขับรถไปไกล 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ได้ปลาเนาะ เราก็ไม่ค่อยอยากจะไปนะคะ มันไม่คุ้มอะ Come on. <laughs> Give me hand. Give me hand. Take you to court เนี่ย Let's go, let's go. เนลิน่าชอบใช้เสียงทุกคนเห็นฝุ่นไหมคะ อยู่บนภูเขานู่นน่ะ พายุฝุ่นกำลังลงมานะคะทุกคน นะ เริ่มต้นของหน้าร้อนแล้วนะคะ Let's go honey. Let's go baby. Come on. Come on honey. ชิมก่อนเมลิน่ามากับมามีนะคะ How you doing? Come on. Yeah. Let's go, let's go, let's go.
Yeah, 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 yeah.
Walk, honey, walk.
No, no, no.
Daughter, daughter.
No, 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 no. Oh, no.
What you doing? You telling lie.
Mommy!
Show me your hand.
Okay, okay, baby.
Yay.
Kofta.
Da, da, da.
Harry. Kofta.
Da, da.
Harry.
K.
Kofta.
Da, da.
Harry.
K.
Kofta.
Da, da.
Let's go.